อาจารย์อีกคนที่น่าสนใจเป็นอาจารย์ที่สอนนอกหลักสูตรค่ะ คือสอนพิเศษวิชาเลข โดยใช้วิธีของอาจารย์กระตุ้นให้เด็กๆคิดเองอีกเช่นกัน ท่านนี้แหละค่ะ คืออาจารย์มิยาโมโตะ วิธีสอนของอาจารย์อาจจะดูไม่ค่อยเข้าใจนัก เพราะเหมือนจะมีแค่เขียนโจทย์เลขที่อาจารย์คิดขึ้นให้เด็กทำ เฉลยคำตอบทีละคน จดคะแนนบนกระดาน วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่รับรองได้เลยค่ะว่าเราจะได้เห็นภาพการพยายามคิดหาคำตอบของเด็กๆ แบบไม่ยอมแพ้กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าห้องเรียนของอาจารย์มิยาโมโตะเซนเซ่นะครับ อาจารย์จะให้ความสำคัญกับเด็กมากๆ ดังนั้นผมแล้วก็พ่อแม่ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในห้องได้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ความสำคัญกับเด็ก ซึ่งเด็กจะต้องมีสมาธิในการเรียนครับ
さんじゅうねんは超えたな。最初はバイトで、学校の教科書レベルの内容を
วิธีการสอนของอาจารย์มิยาโมโตะเกิดจากประสบการณ์ที่เคยสอนในโรงเรียน
小学にねん生から中学さんねん生まで。それはものすごく簡単だから準備がいらない。
ที่มีการเคี่ยวเข็นตีเด็ก เพื่อให้สอบเข้าโรงเรียนดีๆให้ได้
やってもらうとの仕事です。
ซึ่งอาจารย์ไม่ชอบวิธีการนี้ค่ะ
は
จึงคิดวิธีการสอนใหม่ที่เป็นการกระตุ้นให้เด็กคิดเพื่อพัฒนาศักยภาพดีกว่า
い。で、そこにいちねんいて、もうここにいても売るものがない。
ก็อาจารย์นะครับวิธีการสอนเคล็ดลับอะไรต่างๆนะอาจารย์บอกว่าถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ทำตามที่ตัวเองอยากทำจะแก้ปัญหาก็ได้จะไม่ทำก็ได้อยู่ในห้องเรียนทำอะไรก็ได้แล้วแต่ตัวเองอยาก แล้ววิธีการทดเลขวิธีการแก้โจทย์ต่างๆฮะวิธีการมีอยู่หลายอย่างจะแก้แบบไหนก็ได้แล้วแต่ตัวเองครับให้ตัวเองเป็นคนตัดสินใจเป็นหลักครับ
ปกติอาจารย์จะบอกโจทย์แล้วให้เด็กคิดเอง ดังนั้นเด็กจะต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจคิด ใครไม่ตั้งใจก็จะเสียประโยชน์เองค่ะ และถ้ามีคนไม่ตั้งใจ คะแนนต่ำ พอเห็นว่าคนอื่นคะแนนดี ก็จะต้องพยายามถีบตัวเองขึ้นมาให้ทันเพื่อนให้ได้ หรือการออกข้อสอบที่ยากมากๆ เพื่อให้เด็กทั้งห้องพยายามให้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือวิธีการของอาจารย์ค่ะ ฟังดูอาจจะโหดหน่อยนะคะ แต่อาจารย์บอกว่าได้ผลดีมากซึ่งในขณะเดียวกันเด็กจะต้องเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ด้วยเช่นกันนะคะ
อาจารย์ก็ยังบอกอีกครับว่าวิธีการจำวิธีการทำให้เก่งให้เราเก่งเองนะก็คือว่าเราเรียนแล้วแล้วเราพยายามแล้วอย่าเลิกล้ม แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าวันนี้เราทำไม่ได้นะฮะเรานอนหลับไปซะเลิกล้มสำหรับวันนี้อย่าไปกลัวว่าพรุ่งนี้ทำไม่ได้ให้รีบหลับไว้แล้วพรุ่งนี้เราทำต่อนะฮะวันนี้เลิกล้มได้แต่พรุ่งนี้ก้าวใหม่นะฮะเราจะทำไปเรื่อยคิดไปเรื่อยก็จะทำให้เราเก่งขึ้นเองได้ครับ
อาจารย์บอกว่าการที่เด็กอยู่ในโรงเรียนแล้วเป็นเด็กเก่ง พอมาเรียนพิเศษแล้วกลายเป็นเด็กธรรมดา สิ่งนี้จะช่วยสะท้อนให้เด็กเข้าใจว่าในโลกนี้กว้างใหญ่มาก เราจะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มาก แล้วก็ปรับตัวเองรับกับสภาพต่างๆให้ได้ มีคำถามว่าจะมีเด็กที่เรียนกับอาจารย์แล้วไม่ประสบความสำเร็จบ้างหรือไม่ อาจารย์บอกว่ามีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะสาเหตุสำคัญก็คือเลิกล้มไปก่อนค่ะ หรือไม่ชอบวิชาเลขจริงๆ ดังนั้นหน้าที่ของอาจารย์อีกอย่างก็คือทำให้เด็กสนุกกับสิ่งที่เรียนให้ได้ จะได้มีแรงผลักดันที่จะทำให้สำเร็จ นอกจากการสอนหนังสือแล้วนะคะ อาจารย์ยังเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับเกมคณิตศาสตร์ ลงในหนังสือพิมพ์ และกำลังเขียนหนังสืออยู่ด้วยค่ะ นายจะต้องออกข้อสอบใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ทำงานหลายอย่างมากเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับ อาจารย์ปกติแล้วนะครับ สอนเสร็จแล้วจะมานั่งโต๊ะทำงาน แล้วก็ค้างคืนด้วยนะครับ ก็อาจารย์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่นี่อาทิตย์ละ สี่ วันครับ ถามว่าทำไมอาจารย์ถึงต้องนอนค้างไม่กลับไปทำงานที่บ้านเลย อาจารย์บอกว่ากลับที่บ้านแล้วเนี่ยจะสบายเกินไปนะฮะ ก็จะทำให้ไม่มีสมาธิในการหาสอนในการฝึกสอนลูกศิษย์ครับผมก็สังเกตนะครับ แอบเห็นนะครับว่าข้างหลังมีไมโครเวฟมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีจักรยาน先生あ大体あの生活のものが大体ここにあって、はい、そのここに、えっといるっていうのは、なんか
あります。なんか、
理由とかは、
理由、仕事がやりやすいから。
はい。ああ、
仕事が楽しいから。
仕事楽しいから、ก็ถามครับอาจารย์ก็ตอบมาว่าการอยู่ที่นี่เป็นสิ่งที่สนุกครับชอบทำงานนะฮะเห็นว่าเด็กก็มีความสุขอาจารย์ก็มีความสุขครับ
อาจารย์บอกว่าการเรียนการสอนเหมือนการแลกเปลี่ยนพลังงานต่อกัน แล้วเราไม่สามารถเร่งปฏิกิริยาได้ ดังนั้นเราควรจะรอให้เด็กได้ตัดสินใจเองจะดีที่สุด ถ้ามีครูท่านไหนบอกว่าไม่รู้จะสอนเด็กอย่างไรให้เก่ง ก็ต้องพยายามเรียนรู้เด็กให้มาก และก็จะต้องเข้าใจถึงความสนใจของเด็ก และครูอาจารย์ต้องเป็นผู้ที่ทำให้เด็กสนุกกับการเรียนให้ได้ คือเป็นทั้งนักแสดงและก็พ่อครัวที่ต้องปรุงตำราเองพยายามอย่าไปใช้ตำราที่คนอื่นเขียนไว้ ก็จะทำให้มีความสุขกับการสอนได้ค่ะ
はい、おめでとうございます。ちょっといろいろあの、 <laughs>
ด้วยวิธีการสอนที่พยายามให้เด็กคิดเอง จนเด็กเก่งเลขในที่สุด ทำให้เด็กมาต่อคิวเรียนกันอยู่ตลอด อย่างเด็กคนนี้เรียนกับอาจารย์มาหลายปี จนสามารถไปสอบติดในโรงเรียนชื่อดังได้ วันนี้เลยกลับมาขอบคุณอาจารย์ด้วยตนเองค่ะ
ここに入るの大変だったんですか？
お母さんがなんかパズル解いて
はい。はい。
先着順で入るから、僕はわからない。
ああ、ど、ど、どうです
あ、はい、みんなで用意どんでパズルを解くんですね。で、
うん。
解いた方から、えっと、イン、インターネットメールで返信をして、要するに早いもん順っていうんですかね。
うーん。
はい。で、うちはそれがにじゅう名なんですけれども、ちょっと間に合わなくて、で、まあ、順番を待ってた、繰り上がるのを待ってた。応援っていうのは先生は授業でも
はい。はい。
あの生徒さんに教えないんですけれども、やっぱりその
はい。あ
教えないこと、教えないんですけども、でも本当に心の中ではすごく、あの、子供のことを思ってくださっているんだろうと思います。 <laughs> 感謝してます。
どの教え方が一番好きですか？
ส่วนเด็กที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้พอไปถามว่าการเรียนกับอาจารย์มิยาโมโตะแตกต่างจากอาจารย์ท่านอื่นๆอย่างไรบ้าง
解説とかがわかりやすい。あの、学校の先生は、あの、答えわかんなかったら教えたりするけど、
คำตอบก็คืออาจารย์จะไม่บอกวิธีคิดแต่จะเฉลยคำตอบเลย
宮本先生は解説で終わりだけど、
ทำให้ต้องคิดเยอะกว่าเดิม
学校の先生はわかんなかったら普通に教えてくれる。
ซึ่งน่าจะทำให้เก่งขึ้นได้ค่ะ แล้วคนที่เรียนกับอาจารย์มิยาโมโตะจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
生き方がかっこいい。いつも、
ในตอนนี้คิดยังไงกับอาจารย์บ้าง
あの、日々自己ベスト更新と。
ครับ
ไปฟังกันเลยค่ะ
เอ่อเมื่อสมัยก่อนนะครับ คุณเอนโดก็ไม่ได้สอบติดโรงเรียนที่ตัวเองอยากไปนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จครับ อาจารย์จะบอกอยู่เสมอว่าเซโกโยริเซโจก็คือว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ
成長が。
แต่ว่าต้องเจริญก้าวหน้านะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องสำเร็จ แต่ว่าต้องเจริญก้าวหน้าครับ
เขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าอาจารย์จะฝึกให้คิดแก้ปัญหาทำให้เติบโตมาแบบคนที่ไม่ย่อท้อและใช้สมองคิดอยู่ตลอดเวลานี่แหละค่ะที่เราทราบกันดีว่าการปลูกฝังในวัยเด็กนั้นสำคัญมากเรียนเก่งอย่างไรก็ไม่สำคัญเท่าเป็นคนดีแล้วก็แก้ปัญหาชีวิตได้ค่ะ ทั้งอาจารย์โอตากิและอาจารย์มิยาโมโตะแสดงให้เราเห็นว่าการเป็นครูต้องพยายามแล้วก็รับผิดชอบมากขนาดไหนไม่ใช่แค่สอนไปเรื่อยๆแต่ต้องคิดหาวิธีปรับวิธีการสอนที่จะทำให้เด็กก้าวหน้าอยู่ตลอดนั่นจึงจะเรียกว่าเป็นครูที่แท้จริงค่ะ